บอกประชาชนทุกคนช่วยกันเถิดนา เชิญพี่น้องลุงป้าเรามาเลือกคนทำงาน
กรุงเทพมหานครต้องไปต่อไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ ทำต่อได้ทันทีใช้อัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากาเบอร์หกกาเบอร์หกเลือกผู้ว่ากาเบอร์หกกาเบอร์หก
เลือกคนนี้พี่น้องดีแน่เชิญพ่อแม่ช่วยกันเลือกมาต้องคนนี้พี่น้องทำได้เราร่วมใจไปเลือกเข้ามาเพื่อบ้านเราเท่าเทียมทุกท่านฝากช่วยกันลงป้านา ฝากไว้ในใจของท่าน ฝากไว้ในใจของท่านเราไปช่วยกันเชิญท่านเลือกมา
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คนจริง รู้จริง ทำจริง ทำต่อได้ทันที อัศวินขวัญเมือง เบอร์หก เบอร์หก กรุงเทพต้องไปต่อ ไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ ทำต่อได้ทันทีเลือกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากาเบอร์หก กาเบอร์หก กาเบอร์หก
มาบอกกันทุกท่านถึงที่ต้องคนนี้พี่น้องเลือกมาเลือกคนนี้พี่น้องใช้ได้ทำงานไว้เต็มใจอาสามีใจรักท้องถิ่นพื้นที่ต้องคนนี้มีใจมุ่งมาขอฝากไว้ในใจของท่านอย่าลืมกันช่วยกันลุงป้าถึงวันนั้นจำกันให้ดีทุกพื้นที่ทั่วทุกหลังคาต้องคนนี้แกทำงานดีและประสบการณ์มีมากมายท่านจ๋า อาสาเข้ามานะท่าน อาสาเข้ามานะท่านเต็มใจทำงานรับใช้ ประชา
อัศวินขวัญเมืองขออาสาทำงานต่อไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ทำต่อได้ทันทีกาเบอร์หกคนจริงรู้จริงทำจริงทำได้ทันทีโปรดเลือกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากาเบอร์หกกาเบอร์หกไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ทำต่อได้ทันทีกาเบอร์หกกาเบอร์หกอัศวินขวัญเมืองเบอร์หกเบอร์หก
เราร่วมใจกันให้เหนียวแน่นเลือกตัวแทนพี่น้องทั่วหน้ามาบอกกันวันนี้ถึงบ้านโปรดช่วยกันวันเข้าคูหาชื่อคนนี้พี่น้องจำได้จำเอาไว้จำให้ติดตา มาหามาให้ท่านช่วย มาหามาให้ท่านช่วย ฝากกันไว้ด้วยท่านช่วยเลือกมา
กรุงเทพมหานครต้องไปต่อไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ ทำต่อได้ทันทีใช้อัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากาเบอร์หกกาเบอร์หกเลือกผู้ว่ากาเบอร์หกกาเบอร์หก